ก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับเว็บมาใหม่นะครับ สายฟรีสามารถทำได้นะครับ ทำเงินได้วันละ 30 บาทเลยนะครับ แค่สมัคร Gmail นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปให้ผมดูใน LINE ได้เลยนะครับ ผมนะครับ สำหรับผู้ติดตามช่องนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ งานไปทำนะครับ แค่สมัคร Gmail นะครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ สามารถทำเงินได้วันละ 30 บาทเลยนะครับ ผมเนี่ยนะครับ สามารถทำเงินได้ 30 บาทเลยครับ ต่อวันนะครับ ใครมีโทรศัพท์ 2 เครื่องสามารถทำเงินได้วันละ 60 บาทเลยนะครับ ผมนะ ใครมีโทรศัพท์ 2 เครื่องสามารถ ทำเงินได้วันละ 60 บาทเลยนะครับ หากเพื่อนๆผู้ใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ แล้วแคปหน้าจอแล้วก็ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ผมดูในไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง รายละเอียดให้นะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับทำได้นะครับ สายฟรีทำได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับสายฟรี หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ทำตาม ขั้นตอนที่ผมบอกได้เลยนะครับนะผมจะรออยู่ในไลน์นะครับ เพื่อนๆนะ